พ่อมดแห่งวงการตลาดหุ้น Warren Buffet บอกว่า ต่อให้เอา Bitcoin ทั้งโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่เหรียญเดียวนะทั้งโลกเลยมาขายเขาในราคา25ดอลลาร์เขาก็ไม่เอา ไม่เอาไม่เป็นไรผมเอาเองมาขายนี่ <laughs> โอ้นี่นะเป็นวาทะเด็ดซึ่งทำให้เป็นข่าวขึ้นมาเลยนะครับคำพูดนี้นะครับเกิดจาก Warren Buffet ที่พูดคุยตอบคำถามกับผู้ถือหุ้นนะครับในงานประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของบริษัทของเขานั่นก็คือบริษัท Berkshire Hathaway นั่นเองนะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาวันแรงงานในประเทศไทยนะครับโดยบัฟเฟตได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับบอกว่า เงินคริปโตหรือเงิน Bitcoin เนี่ยถ้ามีคนเอามาเสนอขายเขานะแบบว่าเอาทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้เลยมาขายเขา25ดอลลาร์เขาก็ไม่ซื้อ แล้วเขาก็จะตั้งคำถามกลับด้วยว่าเขาจะซื้อไปทำไม นี่ Warren Buffet ให้ความเห็นเกี่ยวกับ Bitcoin ว่า Bitcoin นั้นไม่มีค่าอะไรเลยเพราะมันไม่สามารถนำไปสร้างอะไรได้ต่ออีกจริงเหรอ และที่เขา DeFi กันอยู่ทุกวันนี้เขาทำเพื่ออะไร <laughs> คนที่มี Bitcoin เนี่ย เอาไป แตกเป็นเหรียญโทเค็นแล้วเอาไปทำ DeFi ในขณะที่ Bitcoin ก็ยังอยู่ตรงนี้นะไปกู้เงินมาเพิ่มหรืออะไรเงี้ยมันทำกำไรได้แบบซับซ้อนนะในขณะที่เงินมันตั้งอยู่เฉยๆ นะครับเขาบอกว่าไม่สามารถสร้างอะไรได้อีก คนที่ซื้อไว้ก็คือซื้อไว้เพื่อขายต่อในราคาที่แพงขึ้นเท่านั้นอันนี้มองในมุมเทรดอย่างเดียวผมว่าคุณลุงบัฟเฟตเนี่ยแกอาจจะยังไม่เข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในเรื่องของโทเค็นหรือว่าเรื่องของการทำ DeFi การทำ lending ในรูปแบบดิจิตอลผมว่าแกยังไม่เข้าใจ แกบอก ซื้อไว้ขายต่ออย่างเดียว trading อย่างเดียวแล้วถ้างั้นอ่ะเอาเงินเนี่ยไปซื้อที่ดินหรือไปซื้อที่อยู่อาศัยยังดีสักกว่า ไม่ได้พูดคนเดียวด้วยนะครับพูดพร้อมกับคู่หูของเขาในงานเดียวกันเลยนั่นก็คือคุณ Charlie Munger นะครับ บอกว่าคุณชาลีบอกว่าตลอดชีวิตเขาเนี่ยเขาพยายามหลีกเลี่ยงอยู่3อย่าง 1คือสิ่งที่โง่2คือสิ่งที่เลวร้าย3คือสิ่งที่ทำให้เขาดูแย่ ซึ่งเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมีครบทั้ง3ประการเลย แหมดุเดือดจริงๆนะฮะพูดจารุนแรงมากนะครับคุณมังเกอร์บอกว่าการถือ Bitcoin เนี่ยเป็นสิ่งที่โง่เพราะมูลค่ามันจะกลายเป็นศูนย์ในอนาคต ช่วงนี้ Bitcoin ก็ตกด้วยนะ อาจจะโง่จริงก็ได้แต่บางช่วงมันก็กำไรนะคนที่ถือไว้คนที่ไม่ดอยเนี่ยก็โอเคอยู่นะฮะแล้วการถือ Bitcoin เนี่ยเป็นเรื่องเลวร้ายนะครับเพราะว่าส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินของสหรัฐ และทำให้รัฐบาลสหรัฐดูโง่ การที่เราถือ Bitcoin แล้วทำให้รัฐบาลสหรัฐดูโง่ ก็ไม่ใช่เรื่องของเรานี่หว่า และเมื่อเทียบกับรัฐบาลจีนที่แบน Bitcoin รัฐบาลจีนดูฉลาดขึ้นมาทันทีอันนี้คำพูดของคุณ Charlie Munger นะครับ ซึ่ง เนื้อข่าวมีแค่นี้เลยแต่ผม อยากจะเสริมช่วงท้ายนิดนึง ก็คือ เวลาเราฟังคุณลุงบัฟเฟตต์นะครับ แกให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรทัศนคติเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมาดูอีกทีนึงหลังจากช่วงเวลานั้นสักประมาณ5ปี10ปี เพราะว่าสิ่งที่แกพูดเนี่ย มันอาจจะไม่ real time update สักเท่าไหร่ นะฮะคือแกเป็นนักลงทุนแกก็จะมุ่งสนใจแต่เรื่องการเงินไงแกก็จะมองว่าอะไรที่มันคุ้มค่า secure แล้วก็หวังผลได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยคืออันนี้มันเป็นสไตล์ของนักลงทุนในเซ็ตอยู่แล้วเขาจะมองอะไรที่มันแน่นอนแล้วก็ควบคุมได้มีปัจจัยมีกราฟมีความเป็นไปอย่างเต็มที่คนที่เป็นนักลงทุนจริงๆเขาจะมองอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็จะมองสิ่งที่มันเป็นกระแสโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าไว้ใจเลยนับย้อนไปนะ10 ปีที่แล้วนะครับถ้าคุณไปถาม Warren Buffet ว่าคุณ Warren Buffet ครับทำไมคุณถึงไม่ลงทุนในหุ้นของบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีเลย เมื่อก่อนเขาไม่ลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีเลยนะครับ Apple Google เนี่ยต่อให้เป็นบริษัทที่ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ Microsoft เนี่ย Warren Buffet ไม่สนใจเลย ไปถามเขาเขาจะบอกว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยเป็นบริษัทที่มันไม่มีความเสถียรภาพเลยมันไม่แน่นอน การที่พุ่งขึ้นมาได้เนี่ยมันก็อาจจะตกได้ในวันหนึ่งและในเวลาอันรวดเร็วด้วยเพราะฉะนั้น Warren Buffet จึงพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วว่าเขาไม่สนใจที่จะลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีเลย ผ่านมา5 ปีนะฮะถ้าใครรู้ดีไปติดตามข่าวเก่าๆดูคุณจะรู้5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Warren Buffet เริ่มเข้าซื้อหุ้นของ Apple ซื้อสะสมซื้อสะสมนะฮะแล้วเวลาประชุมผู้ถือหุ้นหรือว่าทำสรุปผลประกอบการประจำปีของบริษัท Berkshire ของเขาเนี่ยนะฮะมันก็จะเริ่มเห็นตัวที่ทำกำไรขึ้นมานั่นก็คือบริษัท Apple หรือบริษัท IT อย่าง Hewlett Packard Google อะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะเริ่มเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นมา ความคิดเขาก็จะเริ่มเปลี่ยน <laughs> ทุกวันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า Berkshire Hathaway หรือว่าบริษัทของ Warren Buffett เนี่ย เป็นบริษัทที่มีหุ้น Apple เยอะที่สุด ล่าสุดเมื่อประมาณ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเพิ่งลงทุนซื้อเพิ่มกวาดกว้านซื้อในตลาดเพิ่มอีก 1.2 แสนล้านดอลลาร์ ซื้อปุ๊บเนี่ยทำให้มูลค่าของบริษัท Berkshire เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น 1.6 แสนล้านดอลลาร์ลงทุน 1.6 ลงทุน 1.2 แสน ซื้อปุ๊บมูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นอีก4แสนล้านดอลลาร์ภายในทันที คุณว่าความคิดคนเปลี่ยนได้ไหมครับเปลี่ยนได้ <laughs> เปลี่ยนได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราลั่นวาจาอะไรออกไปเนี่ยเราอาจจะอย่าไปมั่นใจมากนักนะฮะระดับพ่อมดอย่าง Warren Buffet ยังคืนคำได้ นับภาษาอะไร อีก 5 ปีข้างหน้าเราไปถามคุณลุงบัฟเฟตอีกทีหนึ่ง นะครับ ถามว่าคุณลุงครับ Bitcoin เป็นไงครับ ใครมี Bitcoin บ้างเอามาขายฉันหน่อย 25 ดอลลาร์นี้ถ้าขายผมนะผมเหมาหมดทั้งโลกเลยผมจะไปกู้เงินมาซื้อ
ล้ำหน้าโชว์